นี่เป็นพวกนกกระยางขาวเนาะ เพิ่นมาหากินอยู่แถวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล เด้อค่ะเด้อ นี่ป้าพามาเมือง นี่นกกระยางขาว อืม นี่นี่เพิ่นมาหากินอยู่แถวนี้เด้ ที่นี่ แถวนี้ เพิ่นกำลังไถนาไถนั่น เพิ่นก็บ่ย้าน เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังเด้ล่ะค่ะ เนี่ย เขาเจ้าบ่เฮ็ด บ่ตีบ่ฆ่าบ่ไล่ เพียบเลยค่ะ เพีย ยืนกันเต็ม พู้นน่ะค่ะ อืม ยืนกันเต็ม ป้าได้ยินเพิ่นเว้าว่า มันเนื้อมันเหม็น เพิ่นบ่กิน ค่ะ เขาเจ้าก็ไถนาอยู่ ปล่อยมัน มันก็นั่นละ หากินของมัน เขาเจ้าก็ไถของเขาเจ้าไป อืม พู้นน่ะ ยืนอยู่น่ะ แม่นหมดเด้ค่ะ แม่นหมด นกกระยางขาว จ้ะ นี่ อู้ย สะออน สะออน หลายคักหลายแน่ อือ อือ พู้นน่ะ ค่ะ นกกระยางขาว ค่ะ พู้นน่ะ อืม ค่ะ นี่ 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 พู้น เพิ่นก็หากิน บินล่อนไปล่อนมาค่ะ ส่วน อ่า รถไถนาก็ไถไป พู้น เพิ่นไถขึ้นก็สิเป็นพวกหอยพวกปูพวกปลานั่นตั่วค่ะ ขึ้นมาเพิ่นก็ขึ้นมาจอบท่ากิน เออ เพี้ย ยืนเต็มอยู่ อืม เพิ่น เจ้าของรถไถเจ้าของนาเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังมันเดะ ปล่อยมันไป เออ มันอยากยืนมันอยากหยังมันอยากแล่นตาม ปล่อยมันแล่นไป เออ เพิ่นก็ไถของเพิ่นไป ค่ะ ไถของเพิ่นไป พวกมันก็พากันหากิน ป้าถ่ายนำบ่ทัน ป้าสิถ่ายเพิ่นเซินให้เบิ่งงาม พู้นน่ะ เพิ่นยืนเนาะ ค่ะ พู้นยืนหาอยู่หากินคนละมุมสองมุม ค่ะ นกกระยางขาว ค่ะ หากินหานั่นไป ค่ะ โอ้ย สะออนสะออน อัน เขาว่าเพิ่นมาจากไซบีเรีย มาแล้วบัดทีนี้ เพิ่นก็หนีหนาว มาอยู่ร้อนเนาะ มาเพิงร้อน มาอยู่แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยปรับตัวปรับหยังได้ บ่ไปเลยบ่กลับเลยไซบีเรีย อยู่นี่ล่ะ ประเทศไทยนี่ล่ะ ไซบีเรีย bye bye แล้ว อืม bye bye ไซบีเรีย มาอยู่นี่ละค่ะ มาอยู่เมืองไทยแล้ว ไซบีเรียบ่เอาแล้วเด้อค่ะเด้อ ไซบีเรีย อัน นกกระยางว่า นกกระยางสิอยู่ประเทศไทยนี่ล่ะ อืม นี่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 บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว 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 ไซบีเรีย นางสิอยู่ประเทศไทย พูน เต็มอาญะอยู่ นกกระยางขาว อืม อืม บินขึ้นบินลง ล่อนไป ล่อนลมไป อืม อืม โอ้ย เพิ่นก็สนุกสนานเด้ค่ะ หากินหอย กินหอยกินปูกินปลาไป กินหอยกินปูกินปลา ค่ะ ว่าแต่เพิ่นไถเพิ่นนั่นถอย เพิ่นก็พากันแตกบินขึ้น ล้อมหน้าล้อมหลัง รถไถล่ะ เออ ค่ะ ประมาณว่า หอยบ่ อืม หอยหอยหอยพูน พูน ทะลาเล่นลม เล่นลมเล่นลมเล่นลมพูนน่ะเซิน เซินค่ะเซิน ค่ะพูนน่ะ อุ้ย อืม อืม ป้าก็ บ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมสิมักคือป้าบ่ ป้ามักหลายเด้มักแฮงอีกต่างหาก อืม มักแฮงเลยล่ะป้า อืม พูน เพิ่นบินไปหา หมู่หาพวกเพิ่นอยู่อัน ไร่หนึ่งพู้น ค่ะ ค่ะ ป้ามักปานหยังล่ะ อืม ผู้ใดจั่งใดก็ช่าง ผู้ใดบ่มักคือป้า ป้าก็บ่ว่า แต่ป้านี่มักพอปานหยังล่ะ อืม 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 งามค่ะ บินเซิน อืม อืม เซินไปเซินมา โอ้ย ชีวิต ได้เห็นจั่งซี้ เออ เป็นบุญแล้วป้าเป็นบุญชีวิต อืม เขาบอกว่าชีวิตป้า ปีนี้สิผกผัน แม่นอยู่แต่กี้เคยได้ อ่า ขายของเคยได้เงินกำไรมื้อละพัน <laughs> เดี๋ยวนี้ของบ่ได้ ขายกำไรมื้อละพันบ่ได้ แต่มาได้เบิ่งธรรมชาติอันสวยงาม บ่แม่นธรรมชาติโหดเดะค่ะ ธรรมชาติอันสวยงาม เพี้ย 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 อืม อืม อย่าบอกว่าธรรมชาติโหดเด้อ ธรรมชาติบ่ได้โหดเดะ เนี่ย ธรรมชาติสวยงาม ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ